โน่น สาย สาย ผ้าใบหลุดแล้วครับ สายชาร์ปหลุดแล้วลมตี ดูดิ โอ้โหดูดิ ดูลมดิเพื่อน เพื่อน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 ดูหมอกสิ สุดยอดเลยฮะ ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ สวยไหม ฝนลงเม็ดครับเพื่อนๆ วันนี้จะกางเต็นท์ได้ไหมครับ วันนี้ผมมากันสองคันนะครับ ผมนิดพี่หนุ่ยพี่ออนนะครับ เหมือนเดิมครับ พี่หนุ่ยขับนำหน้าไปแล้วครับนั่นครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวก่อนถึงอุทยานนะครับ สวยมากครับ ธรรมชาติระหว่างทางสวยงดงามมากครับ เป็นธรรมชาติที่ไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย กลับสวยงดงาม ทำให้ผมอดใจไม่ไหว ที่จะบันทึกภาพความทรงจำระหว่างทาง ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ต้องสะกดในใจผม ให้ลืมเรื่องราวในอดีตได้สักพักหนึ่ง เราสามารถเอารถเก๋งขึ้นมาได้นะครับ ทางค่อนข้างดีครับ แต่ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับ หลายโค้งอยู่เหมือนกันครับ ถึงอุทยานแล้วครับ ขออนุญาตจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนนะครับ เหมือนฝนจะตกก่อนหน้าผมแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนครับ อาจจะมีอีกรอบหนึ่งครับ ที่นี่ไม่มีรถเข็นนะครับ โชคดีที่ผมเอารถเข็นมาด้วยนะครับ ขอยังชั่วหน่อยครับ เมื่อกี้เกือบกางทับไม่ได้ครับ ลมแรงมากครับ พอดีพี่เจ้าหน้าที่ใจดีช่วยกางให้ครับ เพื่อนๆบอกเลยครับบรรยากาศดีมากครับ หมอกลงเล็กน้อยครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับ สุดยอดเลยครับ อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับเพื่อนๆ บรรยากาศเต็นท์เราครับ นู่นสีเหลืองเต็นท์มีหนุ่ยอยู่นู่น วันนี้ผมมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ เพื่อนๆอยู่บรรยากาศ สุดยอดไหมครับ หมอกเยอะมากเลย ผมยังคงใช้ตะเกียงวินเทจอยู่นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ครับ สว่างมากครับ เพื่อนๆดูสิ ผมยังใช้เตียงของเบสเวย์อยู่นะครับ เตียงสูบลมนะครับ เตียงเบสเวย์ดีอย่างเวลาเราเรามาอุทยานนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไฟจากที่บ้านมาได้นะครับ สะดวกสบายมากครับ แล้วก็ใช้เต็นท์วิดาดิโด เอ็กซ์ แอล นะครับ มีช่องว่างมากเลยครับ ทางแม้กระทั่งทางเตียง หัวเตียงแล้วก็เนี่ย ยังมีที่เหลือเก็บสัมภาระได้อีกครับ แล้วก็บริเวณนี้ครับก็ยังมีกว้างมากครับดูเพื่อนดูสิ กว้างมากครับ ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ
ให้อิงออนเอากระเป๋าออกก่อน
มาม่าครับ
ก็ได้
ง่ายๆวันนี้
มาม่าไฮโซ
ฝนตกครับเพื่อนๆ ก็เลยเอาโต๊ะมานั่งในเต็นท์เลยครับ ใช้ดีครับ ผมใช้เต็นท์วิจาริโด เอ็กซ์ แอล ครับ ก็เลยมีพื้นที่ว่างที่จะเอาโต๊ะเข้ามานั่งในนี้ได้นะครับ นะครับ สบายเลยครับ ฝนตก โอ้ยไม่งั้นเสร็จเรียบร้อย <laughs> อากาศดีมากครับ ตะเกียงวินเทจรุ่นนี้ก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ฝนตกครับเพื่อนๆ ต้องเอาเก้าอี้ เอาสัมภาระเข้ามาในเต็นท์เลยครับ นี่ครับ เพราะว่าฝนตกแรงเลยครับ แต่เต็นท์เราเอาอยู่ครับ ฝนตกครับเพื่อนๆ นี่ครับ แรงเหมือนกันครับ แต่อากาศเย็นดีมากเลยครับเพื่อนเพื่อนฟังเสียงนี่ ฝนตกแรงมากครับ สงสัยคืนนี้ หลับสบายแน่ครับ ขออย่างเดียวอย่าให้มีลมแรงฮะ ฝนตกไม่เป็นไร แต่อย่าให้มีลมมาแล้วกันถ้าลมมาเสร็จเลย ฝนตกยังไม่หยุดเลยครับเพื่อนๆ สงสัยจะเล่นทั้งคืน เพื่อนๆฟังเสียงนี่ ตกแรงครับ พอฝนตกอากาศหนาวครับ ดีนะวันนี้เอา ผ้าห่ม เอาถุงนอนมาก็ยังชั่วหน่อยยังกันหนาวได้ หมอกดีมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูดิ ฝนตกหนักมากเลย มาอีกแล้วครับฝน ตกหนักมากเลยครับ
ตะเกียงวินเทจที่ผมใช้อยู่นี่ทุกรุ่นดีมากเลยนะครับ
ตกหนักมากเลยครับคืน
สว่างมากครับ เวลามาอุทยานแล้วสบายใจครับ
สงสัยจะทั้งคืนครับวันนี้
เพราะว่าอุทยานไฟไม่มีนะครับ เราสามารถชาร์จที่บ้านได้นะครับ วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งคืนครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเพื่อนๆ
ตอนเช้าฝนยังตกเลยครับเพื่อนๆ
บรรยากาศยามเช้าครับ
โอ้โห สุดยอด
ฝนตกทั้งคืนครับ ตกไม่หยุดเลยครับ อากาศตอนเช้าหนาวมากครับ ลมเย็นเลย หลับสบายเลย ฝนตกตลอดเลยครับ
ตื่นมาเมื่อคืนหนาวมากเลยครับ จะมาปิดรีโมทแอร์ซะหน่อย ปิดไม่ได้ หารีโมทไม่เจอครับ เพราะว่าเป็นแอร์ธรรมชาติ หนาวมากครับเพื่อนๆเลยฝนตก ทั้งคืนครับ ตอนนี้ยังตกอยู่เลยครับ ดูดิ โอ้โห หนาวมากเลยครับ ตอนนี้โมงกว่าแล้วยังหนาวอยู่เลยครับ ยี่สิบสี่องศาแต่หนาวผมว่าน่าจะหนาวต่ำกว่านี้นะ แต่มันมีทั้งลมทั้งฝนเลยครับ หนาวจริงครับ ดีโชคดีนะเมื่อคืนเอาผ้าห่มถุงนอนมา เลยเอาอยู่ อากาศดีมากยอมรับเลยครับ อยู่สองคืนเลยครับ
กาแฟเย็นสักแก้วครับ
ฟุ้งมาก ฝนมา
เมื่อกี้ฝนหยุดให้ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ จัดอีกแล้วครับพระพิรุณ เต็นท์วิดาริโดไซส์ เอ็กซ์ แอล รุ่นนี้ใช้คุ้มเลยครับ อาหารเช้ามาแล้วครับ สงสัยวันนี้แม่ครัวจะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้กินแน่ๆเลยครับ สูตรใหม่ครับ
สภาพฝนมันแบบนี้ครับเพื่อนๆฝนยังตกไม่หยุดเลยอ่ะดูดิ ตอนนี้เก้าโมงจะเก้าโมงแล้วแปดโมงกว่าจะเก้าโมงแล้วอ่ะ เล่นทั้งคืนครับ เพื่อนๆดูลมดินั่นนะผ้าใบอ่ะ ทั้งฝนทั้งลมเลยอ่ะ แป๊บนึง แป๊บนึงรถนะ
ขึ้นไปข้างบนขึ้น
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมจุดชมวิวด้านบนกันนะครับเพื่อนๆ เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าสวยงามมากครับ ตรงนี้จะเป็นเดิน เนินกูดดอยช้างเผือกนะครับ เนินกูดดอยช้างเผือกครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบริเวณด้าน จุดชมวิว นี่ครับ หมอกเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวกันนะครับ
หมอกเยอะมากครับเลยไม่เห็นด้านล่างเลยครับเพื่อนๆ
ฟุ้งไปเรามองไม่เห็น
ใช่ครับเหมาะมากเลย มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากรังสิตครับ พูดยังไม่ชัดเลยว่าใช่
อืม นี่นี่เป็นไง ตรงนู้นจะเป็นจุดชมวิวเนินช้างเผือกครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมมันครับ หมอกฟุ้งมากเลยอุ้ยฟ้าเปิดแล้ว ชมวิวเนินช้างพลายครับ
ฝาเปิดแล้วครับเพื่อนๆ ไม่มีเวทมนต์อะไรเลยครับ ที่จะสะกดใจผม ได้ถึงเวลานี้ครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวเนินช้างเผือกนะครับ
พอได้มายืนตรงจุดชมวิว เหมือนต้องมนต์สะกดเลยครับ
น่าเชื่อว่าอากาศจะหนาวขนาดนี้ครับ ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ เนินช้าง เนินช้างเผือกครับ
ความสวยงามของธรรมชาติแมกไม้เลื้อย ที่ไม่ได้เติมแต่ง สวยงดงามตระการตา ตรึงใจยิ่งนัก มันเหมือนเราอยู่อีกภพภูมิหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกครับ
เพื่อนๆ เพื่อนๆดูหมอกเลย สุดยอดเลยฮะ เพื่อนๆดูหมอกเลย มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายด้วยนะครับ
หลังจากที่ผมลงมาจากจุดชมวิวนะครับ ผมไปเที่ยวบ้านอีตองต่อนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะลงวิดีโอให้ดูนะครับ
ฝนตกไม่หยุดเลยครับเพื่อนๆ วันนี้ เข้าเต็นท์กันเป็นแถวแล้วครับ
เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวหมู่บ้านอีต๋องปิล็อกครับเพื่อนๆ ฝนเทกันเลยครับ เต็นท์ด้านหน้าผมเก็บไปแล้วครับ คืนแรก ผมอยู่สองคืนนะครับ หมู่บ้านอีต๋องปิล็อกห่างจากอุทยานไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงนะครับ แต่หมอกลงจัดมากครับ เดี๋ยวทริปหน้านะครับ ผมจะลงวิดีโอให้ชมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตดูแต่ละคนกางทาร์ปนะครับ หุบลงมาเป็นแถวเลยครับ ฝนตกครับ
ลมเลย ลมมันมามีมีฝนมันมาพาลมมาด้วยครับ เนี่ย เนี่ยเพื่อนดูลมดิ แรงมากเลยอ่ะ ฝนมันตกตลอดแล้วมีลมมาด้วยอ่ะ เนี่ย ดูลมดิเพื่อน แรงไม่แรงดู ดูเด้อ นู่น เพื่อนดูดิลมมันตีอ่ะ ไฟชีตผมจะรอดไหมเนี่ย เนี่ย ลมมันตีใหญ่เลยอ่ะ อืม อืมตึงเปี้ยเลยอ่ะ อืมดูดิ โอ้โห ลมแรงมากเลยครับ โน่น สาย สาย ผ้าใบหลุดแล้วครับ สายทาบหลุดแล้วลมตี ดูดิ โอ้โหดูดิ ดูลมดิเพื่อน
หมอบก กระจาย ไข่มุกเหนียง
แกงป่าไก่เจ๋งเหนียงทอดลูกชิ้นระเบิดทอด กับน้ำจิ้ม
อ่ะ
ฝนตกกับเพื่อนๆเอาเก้าอี้มานอนในเต็นท์เลยครับ เพื่อนๆดูดิ เสียงฝนนี่ ตอนนี้สามทุ่มแล้ว ดูดิ ฝนตกแรงมากเลยครับ อากาศเย็นมากเลย ตะเกียงวินเทจอันเนี้ยสว่างมากเลยนะเพื่อนๆ ใช้ดีมากเลย สว่างโคตรเลย ฝนตกแรงมากกับเพื่อนๆ ลมแรงด้วย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ วันที่สองครับ เพื่อนๆดูดิ ฝนตกแรงมากเลยครับเนี่ยดูดิ ดูดิ นี่ครับ เพื่อนดูดิ เนี่ย เต็นท์เนี่ยเพื่อน
สภาพเต็นท์ตอนเช้าครับลมแรงมาก เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ